อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะ แนะนำนะครับ เทคนิคส่วนตัวนะครับ ที่จะทำให้ กรีดยางนะครับ ออกทุกต้นนะครับ เทคนิคนี้คือเทคนิคส่วนตัวเลยนะครับ มีดกรีดยางนะครับ ลับคมนะครับ ท่านจะกรีด500 ต้น นะครับ ลับครั้งหนึ่งนะครับ กรีด500 ต้น1,000 ต้นก็ได้นะครับ แต่น้ำยางมันจะไม่ค่อยออกนะครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำนะครับ ควรที่จะลับนะครับ กรีดไปรู้สึกว่ามีดนะครับ มันแข็งๆนะครับแล้วก็ลับใหม่นะครับ ใช้หินละเอียดนะครับ หิน ละเอียดนะครับ ต้องลับคมมีดให้ละเอียดที่สุดนะครับ กรีดยางถึงจะออกดีนะครับ นะครับ คมมีดจะต้องละเอียด แต่ถ้าคมมีดยังมีนะครับ ช่วงปลายคมนะครับ ไม่ใช่ใบมีดนะครับ นี่แค่ขัดให้เป็นเงาเท่านั้นนะครับ ที่ปลายคมมีดจะต้องละเอียดที่สุด ต้องใช้หินนะครับ เบอร์600นะครับ หรือหินตราจักรยานนะครับ ถึงจะละเอียดดี ผมใช้อยู่2ตรานี้นะครับ เคยใช้หลายตรานะครับ แต่ว่า มันไม่ ค่อยละเอียด คมมีด เวลากรีดมันจะแข็งๆ แต่เมื่อใช้ นี่นะครับ เราจิกหน้ายางปุ๊บ น้ำยางก็จะ ออกมาตลอดรอยกรีดนะครับ ต้องกรีดให้ชิดเนื้อเยื่อเจริญ ตลอดรอยกรีดด้วยนะครับ น้ำยางนะครับ เทคนิคนี้น้ำยางจะออก ดีทุกต้นนะครับ จะมากจะน้อยก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นยางนะครับ ของท่าน มีดกรีดยางเมื่อคมมีด มีความละเอียด มาก นะครับ มีความละเอียดมาก เวลาเรากรีด ที่ท่อน้ำยาง ท่อน้ำยางก็จะไม่ช้ำนะครับ เหมือนกับเรากรีด ตัดท่อน้ำยางแบบฉับพลันเลยนะครับ แล้วน้ำยางก็จะ ไหลออกมา ได้ดี แต่ถ้าคมมีดไม่คม ท่อน้ำยางจะเป็นขุยนะครับ ทีนี้น้ำยางก็จะออกมา ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร อย่างเวลาเราจิกหน้าก็เช่นกันนะครับควรที่จะจิกให้ ถึงน้ำยางเลยนะครับถึงท่อน้ำยางให้ชิดเนื้อเยื่อเจริญนะครับ ตลอดรอยกรีดเลย และเราจะได้น้ำยางในแต่ละต้นได้ เต็มที่ ครับ ไม่เสียเวลาในการที่เราจะ กรีดยางแล้วน้ำยางไม่ออกนะครับ ก็สิ้นเปลืองหน้ายางไป โดยที่เราได้น้ำยางน้อย น้ำยางเราต้องกรีดนะครับ ให้ ออกดีทุกต้น ยางเราถึงจะ ทำงานไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อยฟรีแต่ถ้าเรากรีด ไม่ละเอียดนะครับ เราก็ทำงานเหนื่อยฟรีนะครับ ตอนจิก จะจิกหน้ายางให้ชิดหน้าเยื่อเจริญเราต้องเอียงมีดนะครับ แต่ใบมีดก็ต้องเอียง ถ้าไม่เอียงมันจะจิกไม่เข้านะครับ เราต้อง รับคมมีดนะครับเหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับ เข้าไปดูได้นะครับในคลิปวิธีแต่งวิธีรับนะครับ อย่าเวลารับคมมีดนะครับถ้าคมมีดไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องใช้หินเบอร์600ยกเว้นเวลาคมมีดมีปัญหาเราก็ ใช้หินเบอร์600นะครับ เพื่อ คมมีด มันละเอียดนะครับเพื่อให้คมมีดละเอียด แต่ถ้าเราใช้หินเบอร์600ใบมีดเราก็สิ้นเปลืองนะครับ ถ้าเราใช้ทุกวันแล้วคมมีดเราก็จะไม่ละเอียด แต่ถ้าเรารับกับหินละเอียด จะช้าหน่อยก็จะทำให้ คมมีดของเราละเอียด แล้วเวลาเรามากรีดยางน้ำยางก็จะออกดี คมมีด ยางหยุดมา4 วันแล้วนะครับ เมื่อวานกรีดก็กรีดไม่หมดวันนี้มากรีด ก็กะว่าจะให้หมดนะครับ คืนกรีดไปก็ฝนโปรยลงมา นี่ก็มากรีดให้หมดตอนเช้านะครับ ถ่ายจากทางมุมด้านบนก็ได้ ตรงนี้ก็ได้เอา เนี่ยบอกตากล้องน้องด้านะครับ แล้วการซอยก็ซอยให้มัน ทีๆอย่างนี้นะครับ แล้วน้ำยางก็จะ ออกตลอด รอยกรีดนะครับ เมื่อน้ำยางออกตลอดรอยกรีดเราก็ได้น้ำยางเต็มที่นะครับแต่ละต้น โดยที่ เราไม่เหนื่อยฟรีนะครับ ต้นนี้ลืมทาเมทาเล็กซินนะครับ ก็ฉีดซับลาเข้าไป ผสมกับ อาหารเสริม น้ำยางก็จะออกดีนะครับนี่ไม่ได้ทาซับลานะครับ ไม่ได้ทาเมทาเล็กซินขออภัยนะครับไม่ได้ทาเมทาเล็กซิน น้ำฝนเข้าเปลือก เปลือกก็จะแห้ง กันนี่คือต้นที่ไม่ได้ทานะครับ ดูน้ำยางที่ไหลนะครับ หน้ายางก็ ฉีดพ่นอาหารเสริมของยูนิไลท์ แล้วก็ผสมซับลาเข้าไปด้วยนะครับ มันจะฆ่าเชื้อราในท่อน้ำยาง เชื้อราก็จะ ไม่เกิดขึ้นกับหน้ายาง เนื้อเยื่อก็งอกออกมาเร็ว ครับเนื้อเยื่อออกมาสีเขียวๆเลย นี่นะครับ เปลือก เนื้อเยื่อใหม่จะสร้างขึ้นมาเร็ว ตรงนี้รอยที่เปลือกตายด้วยนะครับ ตอนที่หยุด ปิดหน้ายาง น้ำยางก็จะออกดีถ้าเรากรีด ได้ ชิดเนื้อเยื่อเจริญนะครับคมมีดสำคัญเลย นะครับ คมมีดคุณต้องรับ ให้คมมีดละเอียด ละเอียดให้มากที่สุดเลย เมื่อคมมีดละเอียดมากที่สุด นะครับเหมือนที่ผมบอกไว้ข้างต้น รอยกรีดจะไม่เป็นขุยเป็นขน เมื่อรอยกรีดไม่เป็นขุยเป็นขน การน้ำยางก็จะออกดีทุกต้น ก็หวังว่า คลิปนี้ จะ ทำให้ FC ที่ติดตามนะครับ รับชมกันอยู่ จะได้ ความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อย ผมกรีดยางที่ได้กรีดช้านะครับ เพราะว่าคืนหนึ่งผมรับมีดหลายครั้งนะครับ ถ้ามีดเกิดไปโดน ทราย นะครับที่ ยางหน้าต่ำ แล้วฝนตกทรายจะขึ้นมาเกาะ กระเด็นขึ้นมาเกาะอยู่ที่เปลือกยาง ถ้ามันกินแล้วคมมีดมันจะสากๆนะครับมันจะไม่ค่อย นิ่มผมก็จะ รับใหม่นะครับ นั่ง ฝนมีดไปประมาณ10 นาทีนะครับ ก็กรีดต่อก็เป็นการนั่งพักไปด้วย ควรที่จะมีที่ นั่งสำหรับ รับมีดในสวนยางนะครับ เราจะจิกกรีดมาบางๆก็น้ำยางก็จะออก ถ้าคมมีดเราคมดี ยิ่งเรากรีด เราต้องซอยยิ่งซอยให้เร็วกระตุกให้เร็ว แต่ถ้าซอยไม่เร็ว เรากระตุกช้าๆแต่ก็ต้องให้ ชิดเนื้อเยื่อเจริญ เนื้อเยื่อเจริญก็จะเป็นสีออกขาวๆนะครับ กรีดให้เบียดมาเลย เดือยมีดต้องอยู่ที่ท่อน้ำยางนะครับ สายตาก็เล็งไปที่เดือยมีดเลย กับหน้ายางที่รอยเรากรีดมา เพื่อที่จะ ให้รู้ว่าเรา กรีดลึกเข้าไปมีรอยบาดบ้างหรือเปล่า รอยเก่านะครับ มีตุ่มมีตาไหม นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมวันนี้ก็ ผม ไม่ได้พกมีดเล่มเก่าแล้วนะครับ มีดเล่มใหม่แล้วนะครับ FC ดูบ่อยครับ ทักผมบ่อยเรื่องมีดนะครับ คือพกพามาในสวนยางนะครับ มันจะทำให้เราเวลากิ่งยางนะครับ หัก เราก็สามารถที่จะสับ ตัดท่อนได้นะครับ ยิ่งลมแรงๆนะครับ กิ่งยางอาจจะหักลงมานะครับ ก็ใช้มีดนะครับ สับ ก็ จะ ทำให้สะดวกนะครับ ไม่ต้องกลับบ้านไปเอามีดพร้ามา ครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็ จะซอยให้ติดๆอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลานะครับ ทุกท่านไว้กับต้นนี้นะครับ ดูใบ ไม้เลยครับ เขียวเลยนะครับ มันโดนละอองอาหารเสริมเข้าไปนะครับ ขึ้นเร็วมากเลย เนี่ยสีเขียว สดเลย แล้ว ยางไม่ออกได้อย่างไรนะครับ ปีนี้กะว่าถ้า มีเงินก็ จะซื้อปุ๋ยมาใส่ เพราะว่าตั้งแต่เปิดกรีดมาให้กินอาหารเสริมอย่างเดียว ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่เลย ครับ ก็ ขอลานะครับ ทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ